สวัสดีเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีผมจะมาตบหัวเจนี่แพะ รู้มันยังไม่ตาย ตบหัวที่ ตบไม่ได้ไม่กล้าตบ มาตบสวนบึ้มเลย ยิงหัวคนเล่นเลยนี่ เพื่อนเล่นมึงเหรอเนี่ยเพื่อนเล่นมึงเหรอ ม้าเลยนะ ม้า ไปสิเพื่อนเจ๊ ยิงทิ้งเลย นี่คือการนั่งม้านะ การนั่งแบบสบายใจเฉิบมาก อืม โดนว่ะเฮ้ยมันเหมือนว่ะ คณะมานั่งใหม่ดีกว่า เออเนาะเออเข้าใจคิดดิที่ไปที่ม้า อันนั้นไม่ไปฮะ ทำไงมันไม่ไปอ่ะมันไม่ไปอยู่แล้ว ช่างมันเถอะ มาเต้นเพลงเจ๋งๆกันดีกว่า เอาละคุณอยากฟังเพลงของใคร บอกผมมาเดี๋ยวดีเจ ระเบิดตุ้มจะจัดให้ อันนี้จริงผมไม่ได้ชื่อระเบิดตุ้มนะใครชื่อระเบิดตุ้มก็บ้าแล้ว แต่ว่าไม่มีอะไรฮะตอนฉากเปิดมาครั้งแรก ระเบิดตุ้มก็เลยว่าจะชื่อดีเจระเบิดตุ้มดีกว่า วันนี้เราจะมาเล่นหลอยขึ้นเมืองเล่นๆกันนะตายหล่น แหลกแดกเลยด้วยกู ขอไปกันต่อเลยเอาดัน แหลกจะกินไหมเนี่ยอยู่ดีคนมาเยอะซะดื้อๆช่างมาเถอะหาที่ร่มๆเต้นดีกว่า นะอืม อย่างที่ดีเจว่านั่นแหละ ดีเจจะตบหัวเกรียนคนบางคนตบไม่ได้ พูดแล้วก็เขิน ยิงได้อย่างเดียวฮะ ยิงเลยฮะ เก็บลูกบอลแล้วขอไปเก็บเพชรก่อนนะแป๊บนึงนะ อดทนนิดนึงไม่รอโอ้ยแต่ไม่อยากให้รอหรอก แต่ไม่ต้องห้อยด้วย
สวัสดี
มาสวัสดีกูไม่อยากสวัสดีมึง
แล้วค่อยเจอกันใหม่
ไม่อยากเจอกับมึงเลยไปไกล เอาละเราจะมาเต้นเพลง อะไรดีของใครดี หลายท่านคงคิดไว้ในใจแล้วแต่หลายท่านคงคิดแบบเดียวกับผม จะเป็นตัวผู้หญิงต้องเด่นเลดี้กาก้าว้าว เลดี้กาก้ามาทำอะไรแถวนี้ โอเคเราขอแต่ง แบบเลดี้กาก้าก่อน โอ้โหชิบหายของเสียหมดเลย เลยต้องซ่อมละ ช่างแม่งซ่อมทีหลังก็ได้ เลดี้กาก้าไม่ชอบใส่หมวกนะ เล่นเต้นพม่าอะไรดีกาก้าพาพราพาพม่าพาพราพาพม่าพราพราพาพม่าไอโจเปโรแมนโอเค เราจะมาเริ่มเต้นเลดี้กาก้าขอรอสักครู่นะครับขอดีเจขอไปเตรียมเพลงก่อน